ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ามา Executive Order มาเยอะมาก ไทยต้องเตรียมตัวรับมืออย่างไรบ้างกับนโยบายการต่างประเทศ
ก็ เราก็ต้องดูต่อไปแต่ว่าที่ผ่านมานะที่เราก็เป็นประเทศที่เป็นมิตรที่เป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐก็มีสายสัมพันธ์กันมายาวนานเกือบสองร้อยปีแล้วนะเราเป็นพันธมิตรทำ สนธิสัญญาไมตรีกันเนี่ยก็เกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบปีแล้วนานที่สุดในเอเชียนะเป็นประเทศที่สหรัฐทำประเทศแรกในทวีปเอเชียเพราะนั้นมันมีความผูกพันกันทุกด้านนะมันความสัมพันธ์ทุกด้านและลึกซึ้งมากเราก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น ปัจจัยที่ทำให้ยังไงความสัมพันธ์ของเรากับสหรัฐเนี่ยก็ยังสามารถพัฒนาไปได้และผมถือว่าทุกอย่างเนี่ยเมื่อมีวิกฤตก็มีโอกาสควบคู่กันไปด้วยเพราะมันก็มีหลายอย่างที่ ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ว่ามีผลเสียอย่างเดียวมันก็มีทั้งผลดีผลเสียแล้วก็แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาทางร่วมมือกับเขาอย่างไรที่จะให้เราได้ผลประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดนะครับ